สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง ลุงป้าตายายลูกหลานเอาอาสู้ขู่ทวนขัดผมพอกับผมทวีคนเดิมครับอยู่ทางบึงแก่นนคร นะครับมือนี้ มือสูบมือมานของพี่ของน้องผู้ใดโศกผู้ใดมานแน่นอนนะครับ ออกแล้วเด้อพี่น้อง395มีผู้ถือบอ นะครับกับ43ข้างล่างพี่น้องนะครับ เอามาแกงข้าวให้พี่ให้น้อง FC แฟนช่องได้เบิ่งได้ฟังนำกัน นะครับว่าสำนักใดปังแน่เขาแน่เฮงแน่ถือแน่เด้อพี่น้องเด้อ นะครับมีอยู่3สำนักงวดนี้พี่น้องนะครับงวดก่อนๆใครอยู่10สำนัก งวดก่อนๆใครอยู่14งวดก่อนๆใครอยู่19สำนักพี่น้องนะครับงวดนี้3สำนักที่เข่าพี่น้องบ่เป็นหยังพี่น้องสู่ต่อ นะครับสู่ต่อ ย้อนพี่น้องบ่ถือก็ย้อนมีผู้ว่ารู้ดีล่ะพี่น้องแอดกับ พ่อหูอยู่ นะครับพี่น้องก็เลยบ่พากันซื้อแล้วเลขก็เลยบ่กล้าลง95ก็ได้แอดแต่แอดก็บ่กล้าลง95พี่น้องซื้อแต่65ลอตเตอรี่6556นะครับทะเบียนรถ6556นะครับ4ตัว9665นะครับแอดก็ซื้อตั้ง66กับ6556นะครับ ก็ย้อนผู้หูดีล่ะพี่น้องนะครับ ย้อนผู้หูดีไปลงทางช่องใดบุพี่น้องผมได้ยินเขาว่า9ไม่มา9ดับว่าซั่นพี่น้องดับหลัก10พร้อมว่าซั่นพี่น้องโอ้ยปอบเอ้ยพี่น้อง นะครับปัจจุออกตัวใดบัดพี่น้อง395มันนั่น9อยู่หลัก10พร้อมมันเนี่ย มาจ้อยมันเนี่ย โอ้ยพี่น้อง FC ก็บ่พากันซื้อแล้วพี่น้องเขาซื้อแต่9คือถ้า5665พี่น้อง นะครับ8สำนักปุ่นพี่น้องที่เข้า5665นะครับที่บ่เอา9695นะครับ หลายสำนักพี่น้องนะครับที่ ให้ฟันที่6556พี่น้อง นะครับแต่ว่า9559เพิ่นบ่ฟันเพราะว่ามันมีอาจารย์ใดแน่บุได้ยินว่าดับท่านพี่น้อง โว้ย ก็ย้อนพวกเก่งนี่แหละพี่น้องมันพาให้พี่น้อง FC บ่ถืออยู่นี่ นะครับงวดรุ่นเขาไปท้ายเก็บว่าโอ้ยมันดับไม่อยู่ว่าอยู่พี่น้องเฮ้ยขี่คุยไง นะครับเดี๋ยวมาหาดับเด้อต่อไปอายคน นะครับมันอายคน มันบ่มีเลขดับดอก เลขเขาใส่เบิดสุดตู นะครับบ่มีเลขดับแล้วก็บ่ เฮ้ยรู้ฮอดว่าดับหลักหน่วยหลักสิบพุ่นก็ดอกกระเดียพุ่นด้วยรอให้ FC คอยเราบ่ถือเลขบัดนี้เขาสิซื้อ95เขาก็ได้ยินว่า ดับนี่แล้วเขาก็เลยบ่ซื้อ FC ข่อยก็เลยบ่ถือจ้อยพี่น้อง <laughs> เอาบ่เป็นหยังสู่กันไหม นะครับ โอ้ย นะครับแอดก็ได้ยินคำวางสั้นล่ะตอกเอาแต่65เพิ่นลอตเตอรี่เบิดตั้งบักหลายใบ56โอ้ย95บ่ซื้อจักใบล่ะพี่น้อง นะครับ นี่ล่ะพี่น้องเอ้ย หอดวางสีบ่ร่ำบ่รวยหอดวางสีบ่โศกบ่หมาน เอาเว้าสู่พี่น้องฟัง นะครับ หลังจากเลขออกใหม่ๆคุยกันหลังหวยออกมีเข้าอยู่3สำนักมีอาจารย์ลุงตะวันพี่น้อง นะครับ มีอาจารย์ลุงตะวันเข้า59ตรงๆพี่น้อง อาจารย์ลุงตะวันเข้า59ตรงๆพี่น้องจากกทม นะครับเพิ่นฟัน9กับ1ตัวเลขวิ่งเพิ่นพี่น้องนะครับจับคู่59ตรงๆเลขออก395พี่น้อง395ตรงๆเลยพี่น้องเด้อนี่คือเลขของอาจารย์ลุงตะวันทั้งกทมพี่น้องนะครับล่าสุดใหม่ๆที่เพิ่นออกมาเมื่อนี้ล่ะพี่น้องเตก นะครับตรงๆต่อมาก็หลวงปู่อรุณพี่น้อง หลวงปู่อรุณฟันข้างล่างพี่น้อง3กับ4กอดข้อกันมานะครับเลขออกที่43นะครับหลวงปู่ให้ที่34พี่น้องนี่คือเลขหลวงปู่อรุณ นะครับทางจังหวัดมหาสารคาม นะปู่อรุณแตกที่43เด้อพี่น้องเด้อเพิ่นให้34เลขออก43นะครับมีอยู่3สำนักที่เข้าแล้วพี่น้องบอกสู่ฟังสะก่อนนะครับ เอาต่อมากะสำนักที่3กะ แม่ FC บ้านสัมพันธ์ตลาดโคกสูงหรือว่าบ้านพีเสดิร์ดพี่น้องนะครับเพิ่นก็ให้43พี่น้อง เลขออกเพิ่นให้34เลขออก43พี่น้องเข้าตัวกลับเด้อนะครับเข้าตัวกลับถือว่าเฮงถือว่าปังอยู่พี่น้องนะครับของแม่บ้านโคกสูงสัมพันธ์แตกที่4334ของหลวงปู่อรุณแตกที่4334นะครับของFC หรือว่าอาจารย์รุ่งตะวันทั้งกทมนี่ แตกที่95ตรงๆเด้อพี่น้องเด้อนะครับนี่คืออาจารย์ที่ถือพี่น้อง บัดนี้พี่น้องมาเบิ่งอาจารย์ที่สุยบัดนี้พี่น้อง นะครับมีอาจารย์ที่ถูก นะครับอาจารย์ที่ถูกก็มีอาจารย์รุ่งตะวัน นะครับเข้าตัวตรงๆ95ปู่อรุณเข้าตัวกลับนะครับปู่อรุณให้434เลขออก43แม่บ้านโคกสูงสัมพันธ์นะครับเข้าตัวกลับให้34ออก43 3สำนักที่เข้าเด้อพี่น้องเด้อ บัดนี้มาเบิ่งสำนักที่สุยบัดนี้พี่น้อง สุยก็คือตัวใดวะติหลวงปู่คำสนนะครับเพิ่นให้65เลขออกที่95เข้าตัวกลับนี่ก็คือ สุยเด้อพี่น้องเด้อสุยนะครับเลขออกที่95เพิ่นให้65พี่น้องนี่ก็คือสุยพี่น้อง นะครับเอาสุยอีกอาจารย์หนึ่งคือแม่บัวคำสารคาม นะครับแม่บัวคำก็เลขวิ่งเพิ่นบ่พลาดจักเที่ยดอกพี่น้อง นะครับเพิ่นให้วิ่ง9กับ6นะครับเพิ่นให้65เลขก็ออก95นี่ก็สุยพี่น้องนะครับสำนักสุยเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้คือสุยเด้อพี่น้องบอกสู่ฟังสำนักที่ถือกับ3สำนักสำหรับงวดนี้ นะครับต่อมาก็ ปู่หนองนาคำนะครับปู่หนองนาคำก็ให้65เลขออกที่95นะครับ6กับ5ตีลังกานี่ก็สุยพี่น้องสุย <laughs> <laughs> สุยแล้วพี่น้องเนาะอาจารย์งวดนี้ <laughs> ช่องแอดสุยหลายเด้อพี่น้องเด้อ สุยหลายคือว่า6อ่ะ 6กับ9มันตัวเดียวมันตีลังกาก็เลยเป็นสุยไปเลยพี่น้อง ต่อมาก็เป็นของพระอาจารย์ลาวีพี่ให้96เลขออกที่95พี่น้องอันนี้ก็สุย <laughs> สุยอีกเด้อพระอาจารย์ลาวีนี่ครับสุยแล้วสุยอีกนี่ก็อาจารย์ลาวีก็สุยคือกันล่ะพี่น้องนะครับสำหรับผู้จริงๆเพิ่นก็ยังสุยพี่น้องนะครับอาจารย์หนุ่มเมืองยศล่าสุดโค้งสุดท้ายเมื่อเช้ามาเต้เช้าพี่น้องลงคลิปเพิ่นโค้งสุดท้ายเมื่อเช้านี่เพิ่นให้ฟันที่5นะครับเข้าเลขวิ่งพี่น้อง5เข้าเต็มๆเด้อพี่น้องเด้อนะครับแต่ว่าจับคู่ให้เพิ่นจับคู่ให้53เลขออกที่43พี่น้องนี่ก็สุยพี่น้องสุยคือกันเอาสำนักสุยหลายเสียเนาะมื้อนี้พี่น้องสุยเด้อพี่น้องเด้อแต่ตัววิ่งเข้านะครับให้53เลขออก43สุยพี่น้องสุยก็คือสุยล่ะพี่น้องถือก็คือถือก นะครับบ่ถือกไว้ว่าถือคนดีด้าข้อเอาอีกพี่น้องนะครับ ต่อมาก็เลขน้องมะลิออกจากปากพี่น้อง696นะครับเพิ่นให้696เลขออก95พี่น้องนี่ก็สุยพี่น้องแต้มเดียวเอา สุยนะพี่น้องเด้อเลขน้องมะลินะครับ2งวดแล้วนะครับที่สุยนะครับ2งวดแล้วน้องมะลิสุย2งวดพี่น้องนะครับให้มา9งวดนะครับ เข้า7งวดหลุด2งวดพี่น้องหลุดนั่นคือสุย2งวดละพี่น้องนะครับสุยเม็ดเดียวเด้อพี่น้องเด้อ นะครับน้องมะลิติดตามต่อพี่น้องนะครับติดตามกันต่อฟังกันต่อนะครับสุยเทแต้มเดียวต่อไปพี่น้องซื้อขึ้นซื้อลงเอาบาทพี่น้องนะครับซื้อขึ้นซื้อลงที่บอกพี่บอกน้องซื้อขึ้นซื้อลงเลยบาทต่อไปพี่น้องนะครับ เอาเลขอาจารย์โกยเลขอาจารย์โกยกะ ให้93นะครับเลขไปออก395นะครับแล้วก็ให้96นะครับเลขก็ไปออกที่95นะครับ6กับ9ตีลังกาพี่น้องนี่ก็สุยคือกันพี่น้องเอา สุยหลายอาจารย์แล้วพี่น้องนี่สำนักสุยได้พี่น้องเด้อเอาเข่ามา เข่าสามสำนักสุยอยู่ประมาณ8-9สำนักแล้วพี่น้องสุยนี่ นะครับต่อมาเป็นอาจารย์แดงพี่น้องอาจารย์แดงนะครับก่อนจะไปโรงพยาบาลเพิ่นให้ที่56เม็ดเดียวแขนพี่น้อง56เม็ดเดียวแขนเลขออกที่95นะครับนี่ก็สุยพี่น้องนะครับกับว่า <laughs> พี่น้อง งวดนี้นี่เข้าสามสำนักนอกนั้นอาจารย์สุยพี่น้องอาจารย์สุยหลาย <laughs> เอาสู่ต่อพี่น้องนะครับให้กำลังแรงใจอาจารย์ทุกๆอาจารย์เด้อนะครับเอาแอดก็ให้กำลังใจทุกอาจารย์นะครับเนาะ เอาอาจารย์ที่เข่าพี่น้องนะครับก็จะมี อาจารย์แม่บ้านสัมพันธ์ทางบ้านพี่เสด็จพี่น้องนะครับเพิ่นให้ที่43 34พี่น้องให้34เลขออกที่43เข้าตัวกลับเด้อนะครับให้พี่ให้น้องได้เบิ่งในโชว์ร่วมกัน แล้วก็อาจารย์รุ่งตะวันทางกทมนี่ให้5ให้95ตรงๆพี่น้องออก95ตรงๆพี่น้องเลขออก395นะครับอาจารย์รุ่งตะวันเนี่ยสุดปังนะครับสุดเฮงนะครับรวยกันซอยทุกซอยที่เมืองกรุงเทพแล้วพี่น้องนะครับเอาต่อมาก็เป็นหลวงปู่อรุณนะครับหลวงปู่อรุณที่ถือได้พี่น้องเด้อเพิ่นให้43เลขเพิ่นให้34แล้วออก43พี่น้องนะครับเอาจับตามองนะครับติดตามเบิ่งติดตามชมนำกันนะครับเกาะติดไว้เด้อพี่น้องเด้อนะครับสำนักที่ลุยนี่อยู่ประมาณ9สำนักพี่น้อง ลุยคือนะครับผิดแต้มเดียวพี่น้องให้6ให้65ออก95นะครับให้53ไปออก43นี่คือสำนักสุยเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> เอาพี่น้องสำนักสุยเป็ดสำนักพี่น้องนะครับสำนักเข้าอยู่3สำนักเด้อพี่น้องเด้อเอาเว้าสู่กันฟังสุยก็คือสุยเด้อพี่น้องเนาะเอาบ่แม่นหัวเยาะเย้ยเด้อพี่น้องเว้าไปก็หัวไปแล้วพี่น้องมันเป็นตาอยากหัวพี่น้องนะครับให้6ไปออก9ให้9ออก6พี่น้องนะครับเนาะเอาพี่น้องติดตามกันต่อนะครับขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมรับฟังขอบพระคุณพี่น้อง FC ขอบพระคุณอาจารย์ทุกอาจารย์ที่ให้แนวทางกับทางช่อง YouTube ทวีคนเดิมพร้อมกับช่องทาง YouTube ทวีพารวยนะครับสำหรับคลิปนี้อำลาพระจากพี่จากน้องสู้คู่สุขคนพี่น้องสวัสดีครับ